สวัสดีจ้า วันนี้นะคะก็จะมานะคะรีวิวนะคะที่ปัดแก้มนะคะ Root Blush เพิ่งไปสอยมา ก็คือว่าแกะกล่องออกมาเนี่ย เห็นไหมตลับเขาอะก็จะมีความพิเศษอีกละ เป็นผ้ากำมะหยี่นะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของยี่ห้อ แล้วก็ภายในนะจ๊ะ ทุกคนทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นกล่องนี้ หรูหราดูดีนะคะ เปิดมา มันก็จะมีปุ่มตรงนี้ตึ้ง สีนี้จ้า นี่จ้า อ่า เบอร์สองห้าศูนย์นะคะ อันนี้ นุ่มๆ นุ่มๆนะ เนี่ย ก็คือจะสีไม่ได้แบบ ไม่ได้ฉูดฉาดมาก ทาด้วยลิป อันนี้เลยจ้า อันนี้สีแปดห้าหก โอเค และกลับมาพบกับรีวิวหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย